การเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 โรงเรียนบ้านโนนคูณ อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 2 1. ด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา มีการจัดครูเวรดูแลหน้าประตูโรงเรียน และกำกับการใช้รถ ใช้ถนน และพาหนะในการมาโรงเรียนของนักเรียน รวมทั้งจัดเวรยามรักษาความปลอดภัยสถานที่ราชการ จัดสภาพแวดล้อมให้ปลอดภัยต่อนักเรียน มีความสะอาด น่าเรียน น่ามอง และมีความปลอดภัยจากยาเสพติด สารเสพติดทุกชนิด รวมทั้งปลอดอาวุธ จัดให้มีบริการและดูแลด้านสุขภาพ โภชนาการ ห้องครัว อุปกรณ์ประกอบอาหารต่างๆ มีการประชาสัมพันธ์ให้ผู้ปกครองและนักเรียนได้ทราบถึงสถานการณ์ภัยธรรมชาติ และระวังอุบัติเหตุต่างๆ การป้องกันภัยจากโรคไข้หวัดใหญ่ รณรงค์สวมหน้ากากอนามัย ป้องกันการแพร่เชื้อและโรคติดต่อระบบทางเดินหายใจ ป้องกันภัยจากยาเสพติด และการป้องกันพกพาอาวุธมาโรงเรียน จัดทำข้อมูลป้ายแจ้งเหตุด่วนเหตุร้าย ป้ายระวังอุบัติเหตุต่างๆ 2. เสริมสร้างโอกาสในการเรียนรู้และสร้างภูมิคุ้มกัน การลงพื้นที่เยี่ยมบ้านนักเรียนกลุ่มเสี่ยงหรือตกหล่นให้ครบ 100% จัดกิจกรรมสอนเสริมวันเสาร์เพื่อเพิ่มทักษะให้แก่ผู้เรียน บุคลากรสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 2 เข้าตรวจเยี่ยม นิเทศ ให้คำปรึกษา แนะนำในการจัดการเรียนการสอน และดำเนินการจัดการเรียนการสอนด้วยกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning พร้อมระบบคู่มือบริการแก่บุคลากรในโรงเรียน ในการดำเนินการเตรียมความพร้อม รับการเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566